สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะสำหรับที่ความสัมพันธ์ของ คุณอาจจะเป็นคนเพิ่งคุยกันก็ได้นะนะเป็นคนเพิ่งคุยกันคนที่แอบรู้สึกดีๆต่อกันนะหรืออาจจะเป็นการแบบแอบชอบกันหรืออาจจะเป็นคนที่สถานะยังไม่ชัดเจนนะคะหรืออาจจะเป็น แฟนกันแล้วนะคบหากันแล้วอะไรก็แล้วแต่นะเออมาดูกันว่าเขาพูดถึงคุณกับเพื่อนว่าอย่างไรบ้างเออนะอ่ะเดี๋ยวมีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะเป็นจากกองเดียวกันเลยนะ แต่ว่าจะแบ่งออกเป็นสามกองนะคะวันนี้ใช้ไพ่ รักนะใช้ไพ่รักใช้ไพ่เลิฟนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า เขาจะ พูดถึงคุณกับเพื่อนว่าอย่างไรบ้างเนาะ โอเคโอเค กองที่หนึ่งนะคะกองที่สองแล้วก็กองที่สาม อืม หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นนะคะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจหรือจนกว่าคุณจะรู้สึกโอเคเนาะ หายใจเข้าลึกๆเคลื่อนมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจ เปิดดวงตาที่สามเนาะหายใจออกยาวๆนะส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกมา ขอรู้หน่อยขอทราบหน่อยนะว่าเขาพูดถึงคุณกับเพื่อนเนี่ยว่าอย่างไรบ้าง สักสามลมหายใจหรือจนกว่าจะเป็นสมาธิเนาะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ มาดูกันว่า เขาพูดถึงคุณกับเพื่อนว่าอย่างไรบ้างนะ อ่ะใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยค่ะเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งตามด้วยกองที่สองและกองที่สามนะคะ อ่ะโอเคโอเคมาดูกันสิว่า เขา นะพูดถึงคุณกับเพื่อนว่าอย่างไรบ้าง สัก สามถึงห้า ใบนะคะ อ่ะใบที่หนึ่งมาค่ะ ว้าว ใบที่สองมาค่ะ ว้าว ใบที่สามมาค่ะ ว้าว ใบที่สี่มาค่ะ โอ้ย ใบที่ห้ามาค่ะ โอ้ย ชัดเจนมากเลย ชัดเจนมากเลยนะคะ นี่คุณรู้ตัวหรือเปล่า เขาไปพูดกับเพื่อนอยู่เสมอเสมอว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยนะ เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า มีการพูดถึงคุณในแง่ของการแต่งงงแต่งงานค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เออ เขาพูดถึงคุณในแง่ของการอยากจะแต่งงานด้วยอะไรต่างๆ เป็นคนที่เขาอยากจะเอ่อสานสัมพันธ์ด้วยนะ เออ เป็น เป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา อยากแต่งงานด้วยนะ อยากมีครอบครัวนะ อยากสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาอ่ะ มีการพูดถึงคุณกับเพื่อนๆในแง่ของการที่มองว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย คุณเป็นคนที่เขาอยากจะมีครอบครัวด้วย คุณเป็นคนที่เขาวางแผนหรือวาดแผนในอนาคต ไปด้วยกันด้วยนะ เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยเลย เพราะว่าในความรู้สึกของเขาเนาะ เขามองว่าคุณคือคนสำคัญของใจมากๆเลย เขาสำ เขามองว่าคุณสำคัญต่อเขามากๆนะ แล้วก็แคร์ความรู้สึกคุณมากๆด้วย ถ้าเกิดว่า คุณเป็นคนที่รอเขาอยู่สถานะไม่ชัดเจนก็ดี หรือว่าเป็นคนคุยที่ไม่ว่าจะด้วยเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ หรือว่าข้อจำกัดอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขายังชัดเจนกับคุณไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ต้องบอกเลยว่าเขารู้สึกว่า เขาเขาขาดคุณไม่ได้ แล้วเขาต้องการคุณ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะ แล้วเขาพูดกับคุณ เอ่อ พูดถึงคุณเนาะกับเพื่อนเนี่ย เป็นในเชิงของการปรึกษานะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา สำคัญกับเขามากๆ เขารู้สึกรักคุณมากๆ และอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะ ถ้าเขาพูดกับเพื่อนๆเนี่ย ก็คือเป็นในทิศทางนี้เลย แล้วก็อยากแต่งงานกับคุณ ถ้าคุยกับเพื่อนจะเป็นในเชิงของการปรึกษา หรือว่าการอาจจะเป็นการ พูดในแง่ของความรู้สึกของเขาเองที่มีต่อคุณกับเพื่อนว่ามันเป็นอะไรที่ ใช่ มันเป็นความรักที่ดี แล้วก็เป็นสิ่ง เป็นความรักที่เขาค้นหามาตลอดอะไรอย่างเงี้ย เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาคุยกับเพื่อนเรื่องคุณเนี่ย เป็นในทิศทางที่เขากำลังบอกเพื่อนเพื่อนว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา และเขาอยากจะแต่งงานกับคุณ อยากจะมีครอบครัวกับคุณนะ และเขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาถ้ายังไม่ชัดเจนถ้ายังเป็นคันเป็นคนคุยอยู่ยังไม่ชัดเจนอยู่นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารว่าสำหรับเขาคุณคือคนที่ใช่มากๆอยากแต่งงานด้วยอยากมีครอบครัวด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะมีครอบครัวกันอยู่แล้วการที่เขาพูดกับเพื่อนๆบ่อยๆเนี่ยต้องบอกเลยเขาจะน่าจะเป็นการคุยว่าเขารู้สึกเกรงอกเกรงใจคุณมากแล้วรู้สึกรักคุณมากๆแล้วรู้สึกโชคดีมากๆที่มีคุณอยู่ในชีวิตเขาหรือว่ามีคุณมาเติมเต็มชีวิตเขานั่นเองเนอะ ใครรักนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมากองที่สองกันบ้างค่ะ มาดูกันว่านะเขาพูดถึงคุณว่าอย่างไรกับเพื่อนๆบ้างเนาะเขาพูดถึงคุณกับเพื่อนๆเนี่ยว่าอย่างไรบ้างนะคะ สามถึงห้า ใบอ่ะขอใบที่หนึ่งก่อนอืม ใบที่สองก่อน อืม ใบที่สามก่อน อืม ใบที่สี่ ใบที่ห้า โอเค เอ่อ สับสนเนาะสับสน สับสนสับสนโอเคโอเค อุ้ย <laughs> สิ่งที่เขาพูดกับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะต้องบอกเลยว่ามันเป็นความรู้สึก สับสนน่ะ เออถ้าเขาไปปรึกษาเพื่อนหรือพูดคุยกับเพื่อนเรื่องคุณน่ะมันจะเป็นภาวะของความรู้สึกสับสน เขารู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณแต่บางครั้งบางทีเขาก็ไม่แน่ใจว่านี่เป็นความรักหรือว่าเป็นความหลง หรือมันใช่ไหมหรือแม้กระทั่งเขาอาจจะมีการไปปรึกษากับเพื่อน ถึงความไม่แน่ใจว่าคุณชอบเขาจริงไหมคุณรักเขาจริงหรือเปล่ามันเป็นแค่ความรักหรือว่ามันเป็นความรักหรือว่ามันเป็นแค่ความหลงนะมันมีความรู้สึกสับสนแบบนี้สิ่งที่เขาคุยกับเพื่อนๆอาจจะเป็นความสับสนคือตัวเขาเองเนี่ยก็สับสนในตัวเองว่าไม่แน่ใจว่าเป็นความรักหรือเป็นความหลงแล้วก็ไม่แน่ใจว่า คุณเนี่ย รักเขาหรือว่าแค่หลงเขา สิ่งที่เขาไปคุยกับเพื่อนอาจจะเป็นเรื่องของคำการขอคำปรึกษาเพราะมีความไม่มั่นใจในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองและไม่มั่นใจในอารมณ์ความรู้สึกของคุณเขาไม่แน่ใจว่าคุณน่ะ รักเขาจริงๆหรือว่าแค่หลงเขาและไม่แน่ใจว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจเขาเนี่ยมันเป็นความรักหรือว่ามันเป็นแค่แค่ความหลง คือดูจากพลังงานตรงนี้นะเออความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะมันมีความสับสนปนเปอยู่มันมีความรู้สึกดีๆแต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่แน่ใจเออแล้วก็ไม่แน่ใจคุณมีมีแบบงอนๆกันบ่อยๆทะเลาะกันบ้างหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยมันอาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้เขาสับสนสับสนก็ได้ว่าเอ๊ะนี่มันเป็นความรักหรือเป็นความหลงนะเออมีทะเลาะกันมีงอนกันแต่มันก็ยังตัดกันไม่ขาดยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยากอยากมีกันและกันอยู่เนาะสิ่งที่เขาไปปรึกษาเพื่อนอาจจะต้องการให้เพื่อนสะท้อนในมุมมองของคนอื่นให้เขาได้เห็นหรือได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นความรักหรือความหลงแล้วสิ่งที่คุณทำกับเขาเนี่ย เป็นเพราะคุณ รักเขาจริงๆหรือคุณแค่หลงเขาอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าเขาน่าจะมีการปรึกษาหารือกับเพื่อนนะคะว่า ไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจในอารมณ์ความรู้สึกของคุณว่าคุณรักเขาจริงๆหรือว่าแค่หลงแล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะจริงๆแล้วมันเป็นความรักแท้หรือว่าแค่หลงเท่านั้นเองมันมีความสับสนอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาปรึกษาเพื่อนจะเป็นการอยากจะให้เพื่อนสะท้อนออกมาในมุมมองของเพื่อนว่าจากที่เห็นเนี่ยคิดว่ามันเป็นความรักหรือว่ามันเป็นแค่ความหลงกันแน่เออมันมีความไม่มั่นใจตรงนี้ถึงได้ปรึกษาเพื่อนนั่นเองเออเนาะ ใครรักทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะแล้วก็อย่าลืมแชร์ออกไปแล้วก็ไปการันตีกับเขาหน่อยว่าคุณแค่รักเขาจริงๆหรือว่าแค่หลงเขานะคะโอเค อ่ะต่อมากองสุดท้ายกันบ้างเนาะกองสุดท้ายแล้วมาดูกันค่ะว่า ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นยังไงนะไปพูดกับถึงคุณกับเพื่อนๆว่าอย่างไรบ้าง สามถึงห้า ใบใบที่หนึ่งมาค่ะ อืมใบที่สองมาค่ะ อืม ใบที่สามมาค่ะ อืมใบที่สี่มาค่ะ อืม ใบที่ห้ามาค่ะ โอเคโอเค นี่รู้ตัวหรือเปล่าเขาไปเมาส์มอยหอยสังกับเพื่อนเนี่ยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมาก เขาหลงรักหลงไหลคลั่งรักคุณแทบจะไม่ไหวแล้วนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขามีความเป็นห่วงเป็นใยในตัวคุณค่อนข้างมากทั้งหลงรักทั้งหลงไหลทั้งคลั่งไคล้ทั้งคลั่งรักเออเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขามีความเป็นห่วงคุณมากเป็นพิเศษทั้งหึงทั้งหวงทั้งห่วงนะเออแล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่น่ารักมากน่าสนใจมากนะมีความสุขได้ด้วยตัวเองเป็นคนที่อยู่ใกล้ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข เขาไปพูดกับเพื่อนๆอยู่สม่ำเสมอว่าคุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมันแฮปปี้มีความสุขมีแต่ความสบายใจนะเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเนี่ยโลกเขาสดใสมากแล้วก็มีความสุขกายสบายใจมากๆเพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะเป็นในเชิงบวกมากๆและไปเล่าให้เพื่อนฟังคือเป็นอารมณ์แบบชื่นชื่นอกชื่นใจชื่นชมแล้วก็รวมไปถึงมีความรู้สึกหึงหวงด้วยนะปนๆกันไปคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนาะที่ไปพูดให้เพื่อนฟังหรือสิ่งที่เขาพูดถึงคุณให้เพื่อนๆฟังเนี่ยมันเป็นความคลั่งรักนะเป็นความอวด มีคนอวดแฟนแล้วหนึ่ง มีคนอวดคนคุยแล้วหนึ่งนะ ดูจากพลังงานตรงนี้เป็นการอวดนะว่า คุณนะดียังไงนะ ทั้งสวยหล่อ มีเสน่ห์นะ เออเซ็กซี่ น่าหลงรัก น่าหลงไหล และจิตใจดีนะ อยู่ใกล้และ happy อยู่ใกล้แล้วมีความสุข ใครอยู่ด้วยก็รู้สึกสบายอกสบายใจนะ มีความห่วงใย มีความเอาอกเอาใจ มีความเอาใจใส่ และตัวเขาเองก็อาจจะบอกกับเพื่อนๆอยู่เสมอว่าเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลา อยากจะอยู่ด้วยอยู่ตลอดเวลานะ อยากจะ support อยู่ตลอดเวลานะ อยากจะดูแลไม่ให้ห่างเลย เพราะว่ารู้สึกว่าคุณ คุณเป็นคนที่เขา นึกถึงอยู่ตลอดเวลานะ เขาอาจจะบอกเพื่อนๆว่าแบบเป็นห่วงอีกแล้วทำไมถึงแบบคิดถึงอยู่ตลอดเวลาเลยแบบเขาอาจจะ ยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ห่วงคุณตลอดเวลา มันทั้งหึงทั้งห่วงทั้งห่วงตลอดเวลา มันเหมือนมันมันมีความรู้สึก ดึงดูดรุนแรงกับคุณมากๆ หรือหรือมีความคิดถึงอยู่ตลอดเวลา หรือมองอะไรก็เป็นหน้าคุณ นึกถึงอะไรก็นึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา นี่อาจจะเป็นสิ่งที่เขาปรึกษากับเพื่อนหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเพื่อนเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณแบบนี้ เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกเลยเขาคลั่งรักคุณหนักมาก แล้วเผลอๆพูดถึงเรื่องคุณกับเพื่อนเนี่ยบ่อยมากจนเพื่อนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันคลั่งรักอะไรขนาดนี้ด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เออ ใครแล้วก็นายอย่าลืมนิ้วนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ และก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย